MG สี่ Electric X Power มอเตอร์คู่ แบตใหญ่ขึ้น เปลี่ยนแบตจาก แอล เอฟ พี เป็น NMC ด้วยเนี่ยความน่าสนใจคันนี้มีอะไรบ้าง เขาบอกว่าราคาคาดการณ์นะ ไม่เกินล้านสอง สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าแรงบิดเนี่ย หกร้อย นิวตันเมตร ในขนาดตัวถังที่อยู่ประมาณตัน เจ็ด ตัว MG สี่ ปกติเนี่ยจานเบรกนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย มิลเนี่ย สามร้อยสี่สิบ เอ ไอ ซี Vision Full แอล อี ดี System ยิงจากด้านล่างมาสะท้อนตรงนี้แล้วก็ฉายมาด้านหน้าตัวมอเตอร์คู่ สีสวยนะ ตรงนี้เป็นแผ่นปิดนะ ด้านในตรงนี้กรุเป็นพลาสติก สิ่งที่เพิ่มเติมมาแล้วผมว่าเฮ้ยมันโอเคมาก เปิดปิดระบบทุกอย่างเนี่ยมันยังอยู่ตรงนี้หมด ส่วนพวงมาลัยเป็นแบบนี้ ปรับมือนะ นี่คือภายในของ MG สี่ X Power Legroom ได้อยู่ แต่ Headroom เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้โปร่งมากเพราะว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้านข้างแล้วก็ม่านก็ถือว่าเยอะนะ พอเป็นตัวนี้รองรับสูงสุดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ แบตเขาใหญ่ขึ้นแล้วประเภทของแบตเปลี่ยนด้วยเฟรมมาจากโรงงานนะ สามจุดแปด วินาที top speed ขยายเป็น สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลองมาทายกันดูซิว่าเขาจะเปิดที่ราคาเท่าไหร่ แล้วราคาเท่าไหร่คุณจะรับได้ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่กับรถยนต์ที่จริง ๆ แล้วเนี่ยนะฮะหลายๆคนได้ข่าวกันมานะการมาของ MG สี่ X Power มาสักพักหนึ่งแล้วตอนเนี้ยมาที่ไทยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เรายังไม่ทราบราคานะเรามาถ่ายรีวิวเรามาถ่ายลองขับกันก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปชมสิ่งที่เขาแตกต่าง แล้วก็สิ่งอะไรที่เขาเพิ่มเติมมาจาก MG สี่ ปกติกันบ้าง และด้านหลังของผม MG สี่ Electric ตัว X Power มอเตอร์คู่ แบตใหญ่ขึ้น เปลี่ยนแบตจาก แอล เอฟ พี เป็น NMC ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นความน่าสนใจคันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปทำความรู้จักกัน ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปดูรีวิวคันจริงนะครับ New MG สี่ Electric X Power Motor คู่นะครับที่เขาบอกว่าราคาคาดการณ์นะไม่เกินล้านสองคันนี้กันเลยครับ นี่คุณผู้ชมนะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะว่าด้านหน้าของเราก็คือตัว New MG สี่ Electric นะฮะรุ่น X Power หรือตัวมอเตอร์คู่ แล้วก็เพิ่มเติมออปชันหลาย ๆ อย่างที่หลายคนรอคอยกันมา เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าในราคาค่าตัวที่เขาคาดการณ์ว่าไม่เกินล้านสองเนี่ยจะคุ้มค่าน่าสนใจและแตกต่างจากรุ่น MG สี่ ปกติอย่างไรบ้างเดี๋ยวเนี่ยเราพาไปทำความรู้จักกันด้านหน้าของเรานะครับตัว X Power ต้องบอกก่อนว่าการทำตลาดของเขาเนี่ยสำหรับตัว X Power นะตัวมอเตอร์คู่หรือตัวแรงเขาเนี่ยจะมีสีการทำตลาดแค่สีเดียวคือสีด้านแบบนี้นะในส่วนของมิติตัวถัง Dimension นะครับ New MG สี่ Electric ตัว X Power เนี่ยความยาวโดยรวมจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพัน แปดร้อยสามสิบหก มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก มิลลิเมตร แล้วก็ระยะฐานล้อหรือ wheelbase สองพันเจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตร ground clearance คันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มิลนะครับ ส่วนความจุสัมภาระด้านท้ายเนี่ยถ้าเกิดคุณพับเบาะขึ้นมานั่งปกติเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ สามร้อยสิบเจ็ด ลิตร แต่ถ้าเกิดคุณพับเบาะลงไปนะครับ มันก็จะเพิ่มพื้นที่สัมภาระมาเป็นประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ กว่าลิตร เพราะฉะนั้นก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าคันนี้ไม่ใช่เป็นแฮชแบ็กขนาดใหญ่นะ เพราะว่าพอลองนั่งเบาะโดยสารตอนหลังแล้วเนี่ยระยะ legroom ระยะ headroom เนี่ยก็ไม่ได้เหลืออะไรเยอะ แต่ด้านหน้าเนี่ยถือว่ากระชับ แล้วก็เป็นการดีไซน์ที่เน้นความโปร่ง สเปคมอเตอร์เขาเนี่ยมีความพิเศษตรงที่มอเตอร์ด้านหน้าเนี่ยนะครับสองร้อยสี่ แรงม้า ส่วนด้านหลังเนี่ยสองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า อ้าวทำไมมอเตอร์แรงม้าไม่เท่ากัน เพราะต้องบอกกันว่าพื้นฐานการขับขี่ของรถคันนี้ถ้าเกิดคุณเปิดเป็นโหมด normal เนี่ยการส่งกำลังเนี่ยยังเป็นล้อคู่หลังเป็นหลัก แต่ล้อคู่หน้านะครับก็มีการส่งกำลังช่วยด้วย แต่ถ้าเกิดคุณเปิดโหมดสปอร์ตเต็มที่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับตัวล้อเนี่ยจะส่งกำลังแบบสัมผัสกันเลย คันนี้มอเตอร์คู่นะครับพละกำลังรวมที่เขาสามารถสร้างได้เนี่ยสี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าแรงบิดเนี่ยหกร้อย นิวตันเมตร ในขนาดตัวถังที่อยู่ประมาณแบบตันเจ็ดนิดๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนน้ำหนักกับตัวแรงม้าแรงบิดเนี่ยผมถือว่าโหดเอาเรื่องอยู่นะครับอาจจะดูว่าเฮ้ยมันแค่สี่ร้อยกว่าม้า แต่คุณอย่าลืมว่าเขาแค่ตันเจ็ดสิ่งที่เขาแตกต่างจากความเป็นตัว เอ็ม จี สี่ ปกติ จุดสังเกตง่ายๆเลยถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าเปลี่ยนอะไรบ้างอย่างแรกนะ สีอันนี้เห็นชัดเจนอยู่แล้ว สีเขียวด้าน ด้านหน้าผู้ชมนะครับตรง intake ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเปิดปิดชัตเตอร์แบบ electric เป็นตัว เอ็ม จี สี่ ปกติเนี่ยก็จะเป็นแบบเปิดปกติเลยนะครับเป็นแบบเปิดค้างเลยแต่เนี่ยถ้าเกิดจอดหรือเวลาขับในความเร็วคงที่หรืออะไรก็ตามแล้วที่รถเขาคิดมาแล้วว่ามันจะต้องใช้ aerodynamic เนี่ยเขาก็จะปิดเพื่อช่วยรักษา range การวิ่งได้ไกล แล้วก็ช่วยเรื่องหลัก aerodynamic นั่นเองนะครับตัวล้อ นี่เป็นล้อลวดลายพิเศษสำหรับตัวนี้ แล้วก็มีจานเบรกขนาดใหญ่ตัว เอ็ม จี สี่ ปกติเนี่ยนะจานเบรกดิสเบรกเนี่ยนะจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย มิลนะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเนี่ยสามร้อยสี่สิบ จานเบรกใหญ่ขึ้น แล้วก็ระบบเบรกนะครับคาลิปเปอร์หรือว่าลูกสูบหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยเป็นของ Continental นะครับก็คือค่อนข้างมั่นใจได้ระดับหนึ่งเนาะเขาบอกว่าระยะเบรกนะฮะสั้นลงแล้วก็มั่นใจขึ้นรองรับกับแรงม้าแรงบิดประมาณนี้นะแล้วก็ด้านหลังมีการเพิ่มเติมตัวใบปัดน้ำฝนหลังมาให้แล้วนะฮะแล้วก็ชายประตูด้านข้างมีการตกแต่งพิเศษนิดหน่อยนะครับส่วนภายในจะเป็นสีดำตัวเบาะนั่งเนี่ยมี Alcantara แล้วก็ราวจับนะครับมีมาให้แหละคนที่ใช้ เอ็ม จี สี่ Electric แล้วบอกโหไม่มีมือจับรุ่นนี้มีมาให้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเราไปดูเจาะลึกกันดีกว่าทรงเขาจะมาเป็นแบบนี้คือทรงเดียวกันกับตัว เอ็ม จี สี่ ปกติแหละไม่ได้ต่างอะไรกระจกบังลมด้านหน้านะครับมีตัวกล้อง Wide Angle Camera เพราะคันนี้ก็จะมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ มาให้ครบเลย Lane Keeping Adaptive Cruise Control นะครับ Blind Spot กล้องรอบคันนะแต่กล้องรอบคันใช้งานจริงเป็นไงเดี๋ยวเราเปิดระบบให้ดูนะครับฝากระโปรงมีการดีไซน์ เป็นเซาะร่องแบบนี้นะครับก็จะเสริมให้รถเนี่ยมันดูแบบมีมิติใช่ไหมไม่ได้เป็นแบบเรียบๆชุดโคมไฟหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัว เอส เอ ไอ ซี Vision Full แอล อี ดี System นะครับเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็เป็นการยิง reflector แบบนี้เห็นป่ะยิงจากด้านล่างคุณดูยิงจากด้านล่างมาสะท้อนตรงนี้แล้วก็ฉายมาด้านหน้า นะครับตรงนี้คือตัว Daytime Running Light นะฮะแล้วก็ด้านล่างคือไฟเลี้ยวเหมือนเดิม ตรงนี้เป็นสี Gloss Black ตรงนี้ไม่ได้เจาะจริงนะ เป็นการดีไซน์เข้าไปแล้วก็โลโก้ เอ็ม จี ขนาดใหญ่ กล้องรอบคันมีมาให้จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนเรดาร์แล้วก็อย่างที่บอกนะตรงเนี้ย มันเปิดปิดเป็นไฟฟ้า แต่แต่ดีไซน์ลักษณะเดียวกันแล้วก็ตรงเนี้ยเป็น gloss black จะไม่ได้เป็นพลาสติกสีดำด้านเหมือนรุ่นปกติ นี่คือด้านหน้าตรงของตัว MG สี่ X Power ตัวมอเตอร์คู่ สีสวยนะ เวลาออกแดดแล้วมันจะรู้สึกว่ามันเป็นแบบเขียวที่ ด้านจริง ๆ เลยอะนะครับ ดูตรงนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยชัดนะ แต่รู้เลยว่ามันมันแรงอะแค่สีก็รู้แหละนะครับในส่วนของตัวล้อ MG สี่ นะฮะ X Power เนี่ย คุณจะได้ล้อลวดลายแบบนี้ ซึ่งอย่างแรกแหละแตกต่างจากตัว MG สี่ ปกติแล้วก็สเปคยางนะครับ สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด แล้วก็ที่บอกเนาะจานเบรกใหญ่กว่า MG สี่ ปกตินะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแผ่นปิดนะ เขียน X Power สีออกในแบบส้มๆ แบบนี้ ด้านในตรงนี้กรุเป็นพลาสติก สีดำเงาๆนะครับอ่ะกระเถิบขึ้นมาเส้นตรงนี้ชัดเจนมาก นะครับเสา A สีเดียวกันกับตัวรถนะฮะหลังคาก็เป็นสีดำแบบนี้ นะฮะกรอบหน้าต่าง กรอบกระจกมองข้างเป็น gloss black มีกล้องรอบคันมีไฟเลี้ยว และติดตั้งที่แผงประตู เส้น shoulder line ตรงนี้ชัด ยิ่งเป็นสีด้านเนี่ยมันยิ่งเห็นแบบเหลี่ยมสันชัดเจน ชายประตูด้านล่างตรงนี้มีความมีการตกแต่งพิเศษมานะครับ ถ้าเป็น MG สี่ ปกติเนี่ยจะเป็นสีดำด้านแต่เนี่ยเป็นสีดำเงา นะฮะพร้อมทิ้วตรงนี้เพิ่มเติมมา มือจับเปิดประตูนะฮะเป็น keyless สีเดียวกันกับตัวรถเนาะแล้วก็นี่คือด้านข้างตัวรถ ทรงดีนะ คือจริงๆ MG สี่ ปกติเนี่ยผมเห็นบนถนนเยอะแล้ว เอาไปแต่งกันเยอะ คันนี้สเปคล้อด้านหลังก็เหมือนกัน สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด แล้วก็ตัวจานเบรกข้างหลังก็ใหญ่ใช้ได้อยู่นะ บอกนะครับเคลื่อนล้อคู่หลังเป็นหลักในโหมด normal นะ แต่ล้อคู่หน้าก็ขยับนะ แต่พอเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะส่งกำลังแบบ all wheel drive เลย นะครับกุซุ้มล้ออ่ะ คลุมมาเป็นแบบนี้ เก็บงานดี ขึ้นมาด้านหลังนะครับ ไฟท้ายเดียวกันกับ MG สี่ ปกติเลย แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ตรงนี้นะมีการเจาะช่องจริง ก็คือเวลาวิ่งเร็วๆเนี่ยลมก็จะไปช่วยกดเรื่องด้านท้ายตัวรถให้มันดูนิ่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นสปอยเลอร์เดียวกันกับตัว MG สี่ ปกติ ไฟเบรกที่ สาม สิ่งที่เพิ่มเติมมาแล้วผมว่าเฮ้ยมันโอเคมากเลยคือใบปัดน้ำฝน มีมาแล้วนะสำหรับตัว X Power ถ้าเป็นรุ่นปกติไม่มีนะ มีตัวไล่ฝ้ามานะครับ ตรงนี้คือ แอล อี ดี Light Guiding เวลาขับตอนกลางคืนมันจะสวยมาก นะฮะ ตรงนี้คือโลโก้ MG นะ แล้วก็ Badge X Power ติดมาให้นะครับ ส่วนด้านหลังเขียน MG สี่ Electric เหมือนเดิม นี่คือด้านหลังตรง ก็คือถ้าเกิดดูด้านหลังเนี่ย ถ้าไม่ไม่ได้สังเกตตัวสีตัวรถเนี่ย ก็คือเหมือน MG สี่ ปกติเลย นะ ดูตรง ก้านใบปัดน้ำฝนหลัง ชิ้นตรงนี้นะครับ มี diffuser มาเป็นพลาสติก สีเทารมดำนะฮะ แล้วตรงนี้เป็นสี gloss black มีเซ็นเซอร์มาให้ครบเนาะ ด้านใต้ตัวรถอ่ะอ่ะ พื้นเรียบแบบนี้เลย ดู trunk หลังหน่อย ยังไม่มีไฟฟ้ามานะ แล้วก็เวลาเปิดขึ้นมาก็จะมี เชือกนะครับ ไว้ดึงตัวสัมภาระนะโชว์คู่เนาะด้านหลังมีไฟส่องสว่างฝั่งซ้าย แล้วก็เปิดขึ้นมาตรงนี้ มีชุดปะยางฉุกเฉิน พร้อมแถบฉุกเฉินนะฮะสามเหลี่ยมนั่นเองตรงนี้มีตะข่ายมาให้เนี่ยอย่างที่บอกตรงเนี้ยอยู่ที่ความจุประมาณ สามร้อย กว่าลิตร ตรงนี้เป็นพลาสติกเหมือนเดิม มี grip มาให้เวลาดึงลง นี่ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อผู้ชมนะครับว่า MG สี่ Electric ตัว X Power เป็นไง ย้อนแสงนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ เปิดห้องโดยสารเข้ามานะครับ คุณจะเห็นเป็นสีดำล้วนเป็นหลักแบบนี้ แล้วก็แผงประตู ตัวนี้พลาสติกขึ้นรูปเหมือนเดิม มือจับเหมือนเดิมตรงนี้ ล็อกรถปลดล็อก แล้วก็ตรงเนี้ยเปลี่ยนวัสดุเป็นคล้ายๆ Alcantara หนังกลับนั่นแหละนะ ตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์ stitching สีแดง แต่จริงๆผมออกรู้สึกว่ามันออกแนวสีส้มๆนะ กระจกลงไฟฟ้าสี่บานที่กดไม่ให้กระจกบานอื่นลง แล้วก็ดอกลำโพง ตรงนี้วางแก้ววางขวดได้นะฮะชายประตูตรงนี้ก็จะมียื่นออกมานะครับเบาะนั่งเช่นเดียวกันเป็นตัวสีดำแล้วก็ตะเข็บสีแดงเขาบอกมาอย่างนี้นะ แต่อย่างที่บอกดูคันจริงแล้วออกแนวส้มๆมากกว่านะฮะซึ่งถ้าเกิดเป็น MG สี่ ปกติเนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกเป็นสี two-tone เป็นสีดำในตัวเริ่มต้นแต่เนี่ยจะได้ดำทั้งคันแบบนี้รวมไปถึงหลังคาทั้งหมดเลย แล้วก็วัสดุตรงนี้จะเป็น Alcantara ตัวนี้หนังสังเคราะห์นะ อันนี้ Alcantara ปรับไฟฟ้านะครับ ด้านด้านใต้ของขาตรงนี้ ที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่ง แล้วก็ที่เปิดฝากระโปรงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะตรงนี้คือที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับมาทางขวาตรงนี้ปรับขึ้นลงได้ ปรับทางซ้ายขึ้นลงได้ แล้วก็องศาของไฟหน้า ตรงนี้คือช่องแอร์กรอบตรงนี้เป็นสีดำเงา วัสดุตรงนี้จะเป็นยางๆนิดหนึ่งเป็นกึ่งนุ่มนะ ไม่ได้เป็นพลาสติกแข็ง แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยทรงเดิม ตัดบนตัดล่างนะครับ ซ้ายขวาแบบนี้แดชบอร์ดเขาจะดีไซน์เป็นแบบ floating ก็คือแบบลอยขึ้นมา มันจะได้เรื่อง space แล้วก็การนั่งที่มันสะดวกสบายนะครับอ่ะปิดประตูเหมือนเดิมขึ้นมาบนรถ ถ้าเราพกกุญแจไว้ด้วยเนี่ยนะฮะเรื่องระบบแอร์มันทำงาน แต่ถ้าเกิดเราไม่เหยียบเบรกรถขับไม่ได้นะอ่ะสมมติเราจะขับรถเราเหยียบเบรกสุด สาม สอง หนึ่ง นี่ ready system ready เห็นป่ะ ย้อนแสงนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ ด้านบนตรงเนี้ยพลาสติกขึ้นรูป แต่ชิ้นตรงเนี้ยเป็นกึ่งนุ่มลงมา ด้านล่างตรงนี้เป็นสีดำเงาแล้วก็มีช่องแอร์นะครับ ส่วนจอตรงนี้เป็นจอ สิบ นิ้ว Apple CarPlay Android Auto ได้เหมือนเดิม แล้วก็ Display เนี่ยเหมือน MG สี่ ปกติ ระยะการวิ่ง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็โชว์มาว่าประมาณ สามร้อยเก้า กิโลใช่ไหมอันนี้วิทยุ อันนี้แอร์สวิตช์ไปทางซ้ายก็เป็นเรื่องของตัวรถ เปิดปิดระบบทุกอย่างเนี่ยมันยังอยู่ตรงนี้หมด ผมถึงบอกว่าบางทีผมไม่ค่อยคุ้นชินกับการใช้งานพวกนี้ Driving Assist หรือว่า Driving พวกเนี้ยมันยังกดตรงนี้ Driving Mode เนี่ย Snow Eco Sport Custom นะฮะ Energy Recovery อันนี้ก็คือเวลายกเท้าจากคันเร่งแล้วมันจะดึงหน่วงขนาดไหน ก็จะมีทั้ง low medium high นะฮะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองหมุนเป็นเกียร์ R ให้ดูซิว่ากล้องเนี่ยมันชัดขนาดไหน อย่าเบรกสุด หมุนไปทางซ้าย นี่คือกล้องรอบคัน มีเซ็นเซอร์มาให้ มีกล้อง Bird Eye View แล้วก็ด้านหลัง ถามว่าชัดไหม ผมว่าไม่ค่อยชัด แต่พอกะระยะได้นะครับ ส่วนเส้นเนี่ยหมุนตามพวงมาลัยไหม เส้นหมุนตามพวงมาลัยมีมาให้ นี่ ประมาณนี้นะครับ เข้าเกียร์ P กดลง จบนะครับด้านล่างตรงนี้ก็เป็นตัว volume เพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม home ปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับด้านล่างถัดลงมาตรงนี้เป็น wireless charge ซึ่งมันเป็นถาดวางแบบเนี้ยเอาจริงๆมันวางสะดวกนะแต่ที่ผมเคยใช้มานะเวลาขับขับไปเนี่ยขับเร็วๆนิดนึงอ่ะเปลี่ยนเลนทีนึงอ่ะสไลด์พอสไลด์เสร็จปุ๊บ wireless charge หลุดตำแหน่งเกียร์เป็นแบบนี้เหยียบเบรกหมุนขวาอันนี้ดีอย่างมันไม่ได้แบบหมุนหมุน right limit อ่ะมันหมุนไปขวาสุดก็เป็น D หมุนกลับลงมานิดนึงเกียร์ N หมุนซ้ายสุดเกียร์ R เข้าเกียร์ P กดลง เบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้คือ MG Electric นี่มีปุ่มบอกด้วยแล้วก็หน้าจอตรงนี้เป็นจอเล็กๆเจ็ดนิ้วนะครับก็จะบ่งบอกเรื่องตัวรถ ระยะการ regen นะฮะระบบแจ้งเตือนป้ายจราจรนะครับความเร็วจำนวนแบตเตอรี่ระยะวิ่ง Navigation การเปิดไฟหน้าอะไรเงี้ยแจ้งตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งซ้ายไฟหน้าออโต้นะฝั่งขวาก็จะเป็นตัวปัดน้ำฝนซึ่งก็มีออโต้เช่นเดียวกันส่วนพวงมาลัยเป็นแบบนี้ปรับมือนะ ขึ้นลงเข้าออกสี่ทิศนะครับพวงมาลัยก็ปรับจอนี้นะฮะก็จะคุมเรื่องของการใช้งานนี่ระบบต่างๆ Adaptive Cruise Control ระยะห่างของเราจากคันข้างหน้าฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของ media เนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับกระจกหลังตัดแสงออโต้มีมาให้นะฮะนี่กล่องเก็บแว่นมีไฟส่องสว่าง ที่บังแดด มีกระจก แต่ไม่มีไฟนะ คนขับ มีกระจกแต่ไม่มีไฟไฟใช้ตรงนี้เอา แล้วก็ที่เพิ่มมาอย่างที่บอกมือจับมีมาให้แล้วคนขับมีไหมคนขับไม่มีแต่ทุกตำแหน่งมีด้านล่างกระเถิบลงมานะครับมีตัว ยู เอส บี Type A หนึ่งตำแหน่ง Type C หนึ่งตำแหน่ง Power Outlet แล้วก็ตรงนี้ที่วางแก้วอยู่ด้านล่าง ตรงนี้ก็เป็นที่วางของก็เลื่อนปิดได้เรียบๆแล้วก็เหมือนเดิมคือมีตะข่ายผมชอบตรงเนี้ยไว้เก็บกุญแจไว้เก็บอะไรได้แล้วมันก็จะเป็นตะข่ายที่รัดได้ดีเกจด้านหน้ากดลงเป็น soft เป็น soft นะเห็นปะที่เท้าแขนเป็นหนังสังเคราะห์ stitching สีส้มแดงๆส้มๆเหมือนกันข้างในกล่องใหญ่แต่ไม่มีอะไร นี่คือภายในของ เอ็ม จี สี่ Electric X Power Motor คู่มันดูดุขึ้นจริง คือหลังคาสีดำเบาะนั่งสีดำพร้อม Alcantara แล้วก็ถ้าถามว่า position การนั่งเลยอย่างเงี้ยเหมือน เอ็ม จี สี่ ปกติเลยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยแดชบงแดชบอร์ดนะครับอันนี้คือตกแต่งสีดำเป็นหลักได้ความดุแล้วก็ตัว blind spot ก็มีมาให้ครบนะป้าการนั่งโดยสารเดี๋ยวผมจะลองนั่งจริงนะนั่งประมาณนี้เดี๋ยวเรากระเถิบไปนั่งเบาะโดยสารตอนหลังกันต่อนะครับไปนี่เนี่ยขึ้นลงสะดวกสบายนี่นะครับแผงประตูแล้วก็การเปิดประตูเนี่ยองศาเนี่ยเอาจริงเกือบเก้าสิบนะกว้างใช้ได้พื้นที่ก็เหลือเยอะนะชิ้นตรงนี้พลาสติกขึ้นรูปตรงนี้มือจับเหมือนเดิมตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์ stitching สีแดงอมส้ม <laughs> ตรงนี้เป็นเป็นพลาสติกแหละจะมี Alcantara แค่ตำแหน่งประตูหน้าแต่เบาะเนี่ยได้อยู่เพราะว่าเบาะเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นตัว Alcantara เช่นเดียวกันเห็นป่ะ Alcantara ตรงนี้ stitching สีส้มๆ ISOFIX ติดตั้งเด็กเบาะเด็กได้แล้วก็ที่พักแขนยังไม่มีนะครับเวลาจะพับเบาะล่ะเป็นไงคันนี้บีบลง เบาะจะเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ คือประมาณนี้ ก็พับได้อยู่นะ แล้วพอพับเรียบเสร็จเนี่ย เอาแผ่นสัมภาระออกเนี่ย ความจุมันเกือบเกือบพันลิตรอะเก้าร้อยกว่าลิตรนะครับไปปลาย แล้วเวลาพับเบาะเนี่ย คุณระมัดระวังเรื่อง belt นิดนึง ดึงออกมาให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดันลง มันจะได้ไม่ทับ belt เสียหายนะครับ ทีนี้เราขึ้นไปนั่งเบาะโดยสารตอนหลังกันต่อดีกว่าว่า MG สี่ Electric X Power เป็นไง ยู เอส บี Type A หนึ่งตำแหน่งนะครับ ที่วางของโอ้มืดน่าดูเลยขออภัยด้วย ย้อนแสงด้วยนะฮะ แล้วก็นี่คือแผงแดชบอร์ดจากมุมมองห้องโดยสารตอนหลัง อืม ประมาณนี้ อ่ะ ลองนั่งโดยสารดู นี่ ด้านหน้าคือเบาะนั่งเสร็จใช้งานจริง legroom ได้อยู่ แต่ headroom เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้โปร่งมาก เพราะว่าพื้นที่เนี่ยนะครับ ตัวรถเนี่ยแบตเขาอยู่ด้านล่างไงนะฮะเขาเรียกว่า Nobula Cell นะครับเป็นตัวโครงสร้างตัวถังที่แบบพัฒนามาเพื่อเป็นรถไฟฟ้านะตรงเนี้ยกระจกใช้ได้อยู่แล้วเปิดลงสุดไหม ผมกดล็อกไว้ นี่กดล็อกตรงแผงประตูนี้ไว้ กดปิดปั๊บเข้ามา เราก็จะกดกระจกลงได้นี่ one step ด้วย ลงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะการนั่งโดยสารใช้ได้นะครับ แต่เบาะก็ยังนุ่มเหมือนเดิมนะ แม้ว่าจะเป็นตัว Alcantara แต่เบาะเนี่ยนุ่มเหมือนเดิม ส่วนพื้นที่ space แล้วก็ทัศนวิสัยกระจกด้านหลังเนี่ยจะแคบๆนิดนึง เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันเป็นทรงแบบแฮชแบ็กที่ท้ายเนี่ยตันๆลาดๆนิดนึง ส่วนระบบความปลอดภัยมาตรฐานนะครับ ตัว MG สี่ Electric X Power หรือตัวมอเตอร์คู่ตัวแรงตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้านข้างแล้วก็ม่าน ก็ถือว่าเยอะนะ ไม่ใช่แค่ สอง ใบนะ แล้วก็ เอ บี เอส อี บี ดี Traction มีมาให้ปกตินะครับ ส่วนเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยอันเนี้ยจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นตัว Adaptive Cruise Control รักษาระยะห่างของเราจากคันข้างหน้านะครับ ระบบแจ้งเตือนการชน กล้องรอบคัน Blind Spot Sensor Lane Keeping มีมาให้ แต่ถามว่าพอใช้งานจริงแล้วเป็นไงนะครับ ก็ต้องแชร์ว่าระบบเนี่ยมันยังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ เรื่อง Lane Keeping เนี่ยพอเจอรถด้านข้ามก็แบบยึกยักยึกยักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ว่ากันไปนะ แต่คือเขามีมาให้ ก็อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมจะใช้บ่อยหรือเลือกใช้ขนาดไหน แต่สำหรับผมผมไม่ค่อยได้ใช้ระบบพวกนี้อยู่แล้ว แต่ก็มารีวิวให้ชมกันว่ามันไม่ได้เนียนมากนะครับ แต่มีมาให้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราลงไปดูตัวรถด้านนอกกันต่อนะครับ ว่าระบบไฟต่างๆมันทำงานแล้วเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ไปพูดคุยถึงเรื่องสเปคตัวมอเตอร์กันต่อครับผม นี่คือไฟเลี้ยวฝากระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบนี้ปกติมีกล้องรอบคันมาให้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ นี่คือไฟหน้าเห็นปะไฟหน้าไฟ daytime running light ตรงนี้คือไฟเลี้ยวนะครับ นี่คือด้านหน้าตรงของตัว MG สี่ Electric นะครับ ตัว X Power นี่ประมาณนี้เลยการทำงานของระบบไฟเขา ส่วนด้านหลัง แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้ ซึ่งด้านบนเนี่ยสวย เห็นป่ะ มีเส้นมีอะไรแบบนี้เลย ใช้ได้ใช้ได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดปกติอยู่นะ ยังไม่ใช่ แอล อี ดี เพราะฉะนั้น จงรู้ไว้ว่า X Power ก็ยังไม่มี แอล อี ดี เต็มระบบ ช่องชาร์จไฟตรงนี้ ซี ซี เอส Type ทู Combo ซึ่งถ้าเกิดคุณเทียบกันกับตัว MG สี่ ปกติเนี่ย อันนี้ ดี ซี เนี่ยชาร์จได้แรงขึ้นด้วย MG สี่ ปกติเนี่ยจะประมาณ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับ แต่พอเป็นตัวนี้รองรับสูงสุดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ คุณผู้ชมผมขอเสริมเรื่องความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของตัว MG สี่ Electric X Power คันนี้กันหน่อยละกันนะคุณผู้ชม จริงๆ แบตเตอรี่เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว MG สี่ ปกติเนี่ยนะฮะความจุก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับ เป็นแบบ แอล เอฟ พี แต่คันเนี้ยพัฒนาขึ้นมาใหม่นะ แบตใหญ่ขึ้นเป็น หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วประเภทของแบตเนี่ยเปลี่ยนเป็น NMC ด้วยเขาบอกว่าตัวแบต NMC เนี่ยนะครับจะมีการเก็บไฟ การปล่อยพละกำลังนะครับ การจ่ายไฟได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแรงม้าแรงบิดขนาดนี้ก็ต้องใช้แบตที่มันตอบสนองดีมากขึ้นนะครับ ส่วนระยะการวิ่งเนี่ย เอ็น เอ ดี ซี นะครับชาร์จไฟเต็มเนี่ยเคลมมาว่าวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม อันนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วแหละนะครับว่าใช้งานลักษณะการขับขี่คุณเป็นยังไง ส่วน เอ ซี เนี่ยรับไฟสูงสุดประมาณ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ดี ซี เนี่ยขยายจาก เจ็ดสิบ กว่าเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ครับผม ทีนี้เราไปพูดคุยกันถึงเรื่องสเปคมอเตอร์นะแบบจัดเต็มอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เปิดฝากระโปรงกันดูดีกว่าว่าฝากระโปรงเนี่ยเป็นไง นี่ดูนะ ฝากระโปรงเปิดตรงนี้ เปิดประตูออกมานะครับ ดึงออกปั๊บเข้าไป ภายใต้ฝากระโปรงนะครับคันนี้ยังเป็นเหล็กค้ำปกติยังไม่ได้มีโช้คแล้วก็มีแผ่นกันความร้อนมาให้ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นเรื่องของนะระบบ cooling มีตัวที่เติมนะที่ฉีดกระจก แล้วก็ตัวมอเตอร์เขา แล้วก็มีเหล็กค้ำมาให้ด้วย โดยสเปคเบื้องต้นของตัว MG สี่ Electric X Power เนี่ยนะอย่างที่บอกเขามีมอเตอร์ สอง ตัวนะ มอเตอร์ด้านหน้านะ สองร้อยสี่ แรงม้านะด้านหลังเนี่ย สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า พละกำลังรวมเนี่ยนะครับ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดเนี่ย หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ อัตราเร่งคันนี้เคลมมาจากโรงงานนะ สามจุดแปด วินาที top speed ขยายเป็น สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งอันเนี้ยผมถือว่าเป็นจุดเด่นนะ ในตลาดตอนนี้ บี วาย ดี Seal ตัว Performance เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเอง อันเนี้ย สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงล่างด้านหน้าเป็นตัว MacPherson Strut ด้านหลังเป็นตัว ไฟว์ Link Disc Brake สี่ ล้อ และเป็นจานเบรกขนาดใหญ่กว่าตัวปกตินะครับ จาก สามร้อย มิลนะครับ ด้านหน้าเป็น สามร้อยสี่สิบ แล้วก็ตัวคาลิปเปอร์เบรกอะไรต่างๆ นานาเพิ่มเติมเข้ามานะครับให้สาย Performance เนี่ยชื่นชอบมากยิ่งขึ้น เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณชอบนะครับ MG สี่ คุณใช้อยู่แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันแรงน้อยไปหรืออยากได้รถรุ่นขับ สี่ คุณลองมาขยับเป็นคันนี้ก็ไม่ผิด เพราะว่าผมไปลองขับมาแล้วโคตรจี๊ดเลยทีนี้เดี๋ยวเราปิดฝากระโปรงให้ฟังกันต่อนะครับว่าเป็นไงเสียงปิดฝากระโปรงนะ สาม สอง หนึ่ง แน่น ๆ แบบนี้ หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ผู้ชมนะครับ สิ่งที่แตกต่างระหว่าง MG สี่ ปกติกับตัว X Power นะอย่างแรกสี อันนี้คุณได้สีเขียวด้านๆนะครับ แล้วก็ตัวช่องดักอากาศด้านหน้าสามารถเปิดปิดได้ตัวปกติเปิดปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวลายล้อรวมถึงคาลิปเปอร์เบรกจานเบรกด้านหลังมีใบปัดน้ำฝนหลังภายในเป็นสีดำแล้วก็เบาะหนัง Alcantara นะส่วนจริง ๆ หลักๆเนี่ยความแตกต่างผมว่าเรื่อง performance มากกว่านะช่วงล่างจูนใหม่ มอเตอร์ สอง ตัวแรงขึ้นนะครับแรงแบบมหาศาลเลยแหละ ซึ่งแรงขนาดไหนเดี๋ยวไป พี โอ วี ให้ดูนะครับอีกคลิปหนึ่งเนาะก็ถ้าชื่นชอบเดี๋ยวรอเปิดราคาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าถามผมผมว่ามีลุ้นที่จะเห็นในราคาแบบ หนึ่งห หนึ่งห้าเก้า นะหรือถ้าเกิด MG ใจร้ายจริงๆหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เนี่ยเพราะเขาบอกมาว่าไม่เกินล้านสองใช่ไหมถ้าเกิดแบบใจร้ายเนี่ยก็หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ก็ลองมาทายกันดูซิว่าเขาจะเปิดที่ราคาเท่าไหร่แล้วราคาเท่าไหร่คุณจะรับได้นะครับก็มาแชร์กันหน่อยเนาะหลักๆโดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ